หากใครที่กำลังจะไปเที่ยว แล้วกำลังมองหากระเป๋าเดินทางดีๆสักใบ กระเป๋าเดินทาง Legend Walker จะต้องเป็นกระเป๋าเดินทางที่ตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอน ถ้าอยากรู้แล้วว่ากระเป๋า Legend Walker รุ่น ห้าห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ จะมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ก็ไปรับชมกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กระเป๋าเดินทาง Legend Walker รุ่น ห้าห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เป็นแบรนด์กระเป๋าเดินทางคุณภาพดีจากญี่ปุ่น รุ่นนี้ขนาดของกระเป๋าอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้ว เหมาะสำหรับการเดินทาง ห้าถึงเก้า คืน ความจุของกระเป๋าอยู่ที่ หนึ่งร้อย ลิตร น้ำหนักของกระเป๋าอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด กิโลกรัม ตัวบอดี้ของกระเป๋าผลิตจากวัสดุ พี ซี และ เอ บี เอส Resin ที่ให้น้ำหนักเบาและทนทาน เป็นการผสมผสานระหว่างความเบาและความแข็งแรงไปด้วยกัน แล้วบนตัวบอดี้ของกระเป๋าเนี่ย พื้นผิวมีลายนูน ทำให้มองเห็นรอยขีดข่วนได้น้อยลง แถมยังให้ความเท่ไปในตัวอีกด้วย ตัวกระเป๋าเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความจุขนาดใหญ่ที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บสัมภาระได้อย่างมากขึ้น และปลอดภัยอย่างแน่นอน บนตัวกระเป๋ามีที่แขวนของจากภายนอกที่สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สอง กิโลกรัม และมุมทั้งสี่ด้านของกระเป๋ามีแผ่นอลูมิเนียมอัลลอยด้านบนทั้งหมดทั้งสี่มุม สามารถกันกระแทกได้เป็นอย่างดี ตัวล้อเป็นแบบล้อคู่สี่คู่ ได้มาตรฐานจากญี่ปุ่น มีระบบล็อกความปลอดภัยด้วย three digits ที เอส เอ Security คันชักเป็นแบบคันชักคู่ที่สามารถปรับระดับได้สูงสุดถึง สาม ระดับ และมีให้เลือกกันถึง สาม สี ได้แก่สี Gunmetal Red Champagne Gold และ Navy กระเป๋าเดินทาง Legend Walker รุ่น ห้าห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ รุ่นนี้ ราคาเพียง เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท มีรับประกันให้ถึง สาม ปีเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อกระเป๋าเดินทางรุ่นนี้ หรือดูรีวิวเพิ่มเติมได้จากเพื่อนๆคนอื่น ได้ที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้เลย